รู้หรือไม่ หอยกาบช่วยตรวจจับสารพิษและวัดคุณภาพของน้ำประปาได้ด้วยนะ คุณจะเชื่อหรือไม่ สัตว์น้ำตัวเล็กๆอย่างหอยกาบหรือหอยตลับ สามารถบอกสถานะคุณภาพของน้ำได้ด้วยนะ เนื่องจากหอยกาบเป็นสัตว์ที่มีความไวต่อสารเคมีและสิ่งสกปรกในน้ำ หากสัมผัสได้ถึงสิ่งเจือปนในน้ำที่ทำให้ระคายเคือง หอยกาบจะเปิดฝาขึ้นทันที นักทดลองในประเทศโปแลนด์จึงใช้กลไกตามธรรมชาตินี้ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำจากแม่น้ำวาตา ในโรงบำบัดน้ำเดเบียก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาให้กับประชากร หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนใช้อุปโภคบริโภค นักทดลองใช้วิธีติดสปริงที่เปลือกหอยทั้งหมด แปด ตัว โดยส่วนปลายติดตั้งเซ็นเซอร์เอาไว้ เมื่อหอยเปิดฝาขึ้น เซ็นเซอร์ก็จะถูกยกขึ้น และส่งสัญญาณไปยังระบบคอมพิวเตอร์ทันที จากการทดลอง สอง สัปดาห์ติดต่อกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพบว่าหอยทั้ง แปด ตัวมีการขยับเปิดและปิดฝารวมกันกว่า สามหมื่นสองพัน ครั้ง ทำให้ระบบของน้ำประปาปิดการใช้งานชั่วคราว เพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำ สำหรับข้อดีของการใช้หอยกาบคือ มีอายุยืนยาวกว่า ห้าสิบ ปี และสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่นักทดลองจะใช้หอยกาบเพียงแค่ สาม เดือน และจะปล่อยกลับคืนธรรมชาติเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ อย่างไรก็ตาม การใช้สัตว์เพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำหรืออากาศไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะในอดีตเคยมีการใช้นกขมิ้นเพื่อตรวจจับปริมาณของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในเหมืองถ่านหิน หรือที่สาธารณรัฐเช็กก็ใช้ปลาเทราในการตรวจสอบมลพิษทางน้ำ หากปลาเคลื่อนไหวช้าลง หมายถึงตรวจจับการปนเปื้อนของสารพิษในน้ำที่มีปริมาณมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าทดลองอะไรก็ดูดีๆล่ะ พี่ๆ พี อี ที เอ อาจจับตาดูคุณอยู่ก็ได้นะ